สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอเชียงใหม่ CM Varity นะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันดีวันปีใหม่เมืองนะครับ หรือว่าวันสงกรานต์ของไทยนั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับก็มีปัญหาทางเทคโนโลยีนิดนึงนะครับ ก็โอ๊ตก็กล่าวว่าจะเป็นคนที่จะมีความตั้งใจในการทำยูทูบเบอร์นะครับ อ่าปรากฏว่าโอ๊ตก็ลืมขาตั้งกล้องไว้ที่กกอกนะครับหนึ่งอันใช่ไหมครับของพี่เอ็มซื้อให้นะครับ อันนั้นก็แข็งแรงที่สุดตั้งแต่มีมานะครับ อ่าในอันนั้นนะครับ แต่ว่าพอโอ๊ตซื้อใหม่มาเป็นตัวสำรองนะครับ แล้วก็เคยมีของพี่ทนายหญิงให้มาให้หนึ่งอันนะครับ ทีนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือแอบแอบโกรธตัวเองนะครับ เอ๊ะเวลาเราจะตั้งใจไลฟ์สดหรือว่าทำอะไรกลับกลายเป็นว่าอ่าอุปกรณ์เราไม่พร้อมอีกแล้วนะครับ คือโอ๊ตก็งงมากว่าทำไมมันไม่ทนนะครับโอ๊ตใช้แค่แป๊บเดียวนะครับ เอฟ ซี จะเห็นได้เลยว่าโอ๊ตเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ไลฟ์สด ไม่ค่อยได้ใช้ขาตั้งกล้องอะไรนะครับ แต่พอเราตั้งใจจะทำงานจริงๆอ่ะอันนี้หักนะครับ คือโกรธจังเลยบริษัททำไมไม่ทำมาแบบแข็งแรงอะไรอย่างนี้นะครับโอ๊ตก็ไม่ได้ทำให้อะไรรุนแรงขนาดนั้นนะครับ อ่าอันนี้หักแล้วนะครับ ก็ทำให้มันตั้งแค่ตั้งได้แค่สองขานะครับ อ่า อีกขาหนึ่งก็หักและหลุดไปนะครับ อันนี้เพิ่งไลฟ์สดเมื่อวานนี้เองนะครับ ก็งงมากอ่ะ อยู่ดีๆ ไอ้ตัวนี้หายไปน็อตหายไปนะครับโอ๊ตก็ไม่ได้ไปทำอะไรมันรุนแรงนะครับ ก็เท่ากับว่าสองอันนี้ใช้การใช้งานไม่ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ย อีกเลยนะครับ ทีนี้โอ๊ตก็โอ้ลำบากจังเลย แต่ก็ไม่อยากจะให้เรื่องของเทคโนโลยีนะครับเป็นปัญหานะครับลำไม่ดีโทษปี่โทษกลองก็ไม่ดีเนาะโอ๊ตก็เลยกล่าวว่า เอ๊ะเราไม่เคยมีอุปกรณ์แบบนี้มาก่อน ไม่เคยมีมาใช้มาก่อน แล้วทีนี้จะซื้อใหม่ ก็คงไม่ไหวนะครับ โอ๊ตก็เลยคิดว่าจะไปหาร้านซ่อมนะครับ อ่า ไปหาร้านซ่อมดีกว่า อาจจะมีร้านที่ซ่อมได้นะครับ เชียงใหม่ก็มีพันทิพย์พลาซ่า แล้วก็มีศูนย์อ่า ในส่วนของในด้านของเทคโนโลยีอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวลองเสาะแสวงหานะครับ ในวันสงกรานต์นะครับ ปีนี้ก็คงไม่โดนสาดน้ำนะครับ อ่า ก็คงจะไม่เปียกน้ำแน่นอนนะครับ ก็จะอ่าไปหาร้านซ่อมก่อนนะครับ แล้วก็ไลฟ์สดไปด้วยนะครับ ก็ไลฟ์สดไปกับ เอฟ ซี ด้วยนะครับ เพราะเดี๋ยวจะไปซื้อของ แล้วก็คิดว่า stream ของคลิปนี้ก็จะน่าจะลงพอดีนะครับ ก็เป็นปัญหาทางเทคโนโลยีนิดหน่อยนะครับ อ่า ก็บอกกล่าวกันไว้นะครับ ก็หมายหมายความว่าถ้าใครที่คิดจะเป็นยูทูบเบอร์นะครับ อุปกรณ์ต้องพร้อม แล้วก็ต้องเช็คตอนซื้อของนะครับ ก็เช็คให้ดีนะครับ ตัวโอ๊ตเองนะก็ยังใหม่อยู่นะครับ ก็เช็คไม่ได้เป็นนะครับ ซื้อแล้วซื้อเลยประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ใช้ไม่ได้สองอันเลยนะครับ แล้วอีกอันนึงนะครับ ตัวนี้โอ๊ตซื้อจากกรุงเทพมาวันนั้นนะครับ ก็ไม่แพงนะครับ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ก็คือเป็นเทคโนโลยีเป็นเป็นนวัตกรรมใหม่ก็คือมีตัวของอะแดปเตอร์อยู่ในตัวแบบนี้นะครับ สามารถชาร์จทีเดียวได้สี่ แล้วก็ตัวหลักได้อีกสองอันนะครับโอ๊ตก็เลือกแบบนี้นะครับ แต่ว่ามาตรฐานมอก ตอนนี้หัวปลั๊กแบบนี้จะเป็นใหญ่เป็นหัวใหญ่ๆแบบเตารีดหมดเลยนะครับ แต่อันนี้ก็เป็นของที่นำเข้าเป็นสีเขียว เป็นสีฟ้าน้ำทะเลแบบนี้นะครับ ก็พังอีกนะครับ ส่วนของตัวหลักเนี่ยนะครับปลั๊กแบบสามตาแบบตัวหลักนี้สองอันนี้ใช้ได้ แต่ตัวอะแดปเตอร์นี้ใช้ไม่ได้เลยแม้แต่อันเดียวนะครับ ก็เพิ่งซื้อใหม่มาใช้ได้ยังไม่ถึงครบเดือนเลยนะครับ ก็เลยแอบอืมโกรธนิดหน่อยนะครับ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะไปหาร้านซ่อมนะครับ ที่เชียงใหม่ ก็เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ไปแว้น แหวนไปพร้อมๆกันนะครับ ไปชมเมืองนะครับ ในวันเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็มีเรื่องเล่าบอกกล่าวกัน ประมาณนี้นะครับ ก็สวัสดีและก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ที่ติดตามชมคลิปนะครับ แล้วก็ Subscribe โอ๊ตนะครับ หลังจากไลฟ์สดได้ประมาณ สองถึงสาม ครั้งก็ขึ้นมามากนะครับ ก็ขึ้นมาตั้งเจ็ดซับนะครับ ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ แล้วก็ ดีใจนะครับ ก็จะขึ้นไลฟ์พยายามขึ้นไลฟ์วันละ หนึ่งถึงสอง รอบนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันที่ไลฟ์สดนะครับ โอ๊ตจะพาเที่ยวนะครับ วันนี้ พาไปรอบคูเมืองนะคะ ไปซื้อของ นะครับ ไปชมกันว่าโอ๊ตจะไปซื้ออะไรนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Variety